เฮีย
ผมปูสโมกปิดก่อน
บนเนินเขา
มาดิไอ้เฮีย
หลังต้นไม้สองตัวสุดท้าย
เจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลย โอ้ยฝากด้ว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 ย
เหล็กตัวหนึ่ง
ฝากด้วยฝากด้วยทุกคน
โอ้ย ทีวี เดี๋ยวพี่ไฟ ผมสู้ไม่ได้
พี่มีลูก
เอา พี่
พี่ไม่มีลูก
โอ้โหอะไรอ่ะ
พี่ไม่มีลูก
ขอโทษได้ไหม
ไม่มีลูก